ครับวันนี้จะมาแนะนำไมโครโฟนแบบสายนะครับ ไมลาวาเลียยี่ห้อ MIRFAK Audio ครับ เป็นยี่ห้อ MIRFAK Audio MIRFAK Audio อันนี้เป็นไมค์สาย ไมค์สายตัวนี้มันจะเป็น Type C นะครับ ทั้งหมดจะมีสามอย่าง มี สามจุดห้า มี Type C มี Lightning แต่วันนี้จะมาแนะนำเป็น Type C นะครับ ในกล่องก็จะมี ถุงแบบนี้ ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีสาย อันนี้จะเป็นฟองน้ำเอาไว้ใส่กันลม อันนี้ก็จะเป็นสาย ของใหม่นะครับ สายจะยาวสามเมตรนะครับ สายยาวประมาณสามเมตร วัสดุทำมาดีมากนะครับเนี่ย Type C เป็นโลหะอย่างดีเลยครับตัวนี้ ดูแบบ สวยดีอ่ะ ดูไม้ก็ดูแข็ง ตัวนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เป็นใช้กับโทรศัพท์นะครับ Type C โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ราคาประมาณ สี่พัน ขึ้น ห้าพัน นี้ก็เป็น Type C กันหมดแล้วนะครับ Type C มันจะชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ ใช้งานง่าย แต่ก่อนมันจะเป็น ยู เอส บี mini แต่ตัวนี้ทุกวันนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วส่วน iPhone ก็จะเป็น Lightning แต่ตัวนี้ เป็น Android นะครับ เป็น Type C ใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกยี่ห้อนะครับ เป็นระบบ Android เป็นไมลาวาเลีย สายยาวประมาณสามเมตรนะครับ ยี่ห้อ MIRFAK Audio ไมโครโฟนที่มีหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้มาแนะนำเฉพาะไมลาวาเลียอย่างเดียวนะครับผม MIRFAK Audio ไมโครโฟนครับผมครับ